จริงหรือไม่ที่คุณคือคนเปิดดวงให้กับคุณจีสุดที่รัก วายวาย
ขอบอกเลยนะคะว่า
ยังไงคะ
มีใจ เขาดังด้วยตัวเขาเอง
เขาห้างแตกแล้วเธอ
เขาคนชอบเขาเยอะ เพราะเขาทำถึง
เออยินดีกับ
ใช่บอก
ยินดีกับโจไหมคะ
ยินดีกับโจด้วยนะคะ ที่มีคนรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ต่อไป เราเราภูมิใจมากๆอยู่แล้วที่ ที่ในที่สุดอะเนาะพี่เขาก็สักที
ปึ้งจำได้
ด้วยความน่ารักของเขา
ใครที่ยังไม่ได้ไปดูอนงยังไงบ้างคะคุณ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูอนงค์นะคะ บอกเลยว่าพลาดมาก เพราะว่าซีนเอ่อขุดบ่อโบว์เมลดาขาวมาก ค่ะ
ว้ายขอบคุณค่ะ ไปดูอนงเวอร์อนงเวอร์วันนี้รถติดมากเลยค่ะแฮ่จะร้อยล้านแล้วเนาะสวยมากอนงของฉัน
ฟัง
มองกล้องนี้ด้วยครับ น้องโจค่ะ เออ จะรับหน้ากันลูกสาว ว่าที่นางเอกร้อยล้านของฉันปึ้งมาก ปึ้งมากอนงของฉัน อุ้ย เอาเลยเหรอแฮ่
อ๋อเดี๋ยวไปเล่นด้วยนะ